สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พอดีเดือนนี้ก็เป็นเดือน มกราเนาะวันที่22มกราคม2565ครับผม ก็เป็นมื้อแรกครับผม ที่ฝนได้ตกแบบประปรายครับผม คือทางเกษตรกรนี่ถ้าเฮาสังเกตธรรมชาติครับเขาสิมีความแม่น คือเที่ยงตรงและก็แม่นยำนะ เขาสิฮู้หน้าที่ของเขาเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงประมาณเดือนมกรานี่ครับปลายเดือนมกราถึงเดือนมีนาเนี่ย ฝนก็สิตกประปรายเขาเอิ้นว่าฝนตกมา หดดอกบักม่วงครับรดช่อดอกบักม่วงของเฮาเนี่ย มาหด เพราะว่ามะม่วงของเฮานี่มันต้องอาศัยน้ำฝนครับผม คือมาหดแล้วเขาก็สิได้จับ หมากครับผม เขาก็เริ่มจับหมากครับผมเขาได้เวลาจับแล้วเด้ เนี่ยเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องครับเขาก็ ปีนี้ดอกมะม่วงนี่ก็ถือว่าดกพอสมควรครับผมอันสังเกต ว่าปีใดฝนจะดีหรือจะแห้งแล้งนี่ เกษตรกรบางท่านก็จะสังเกตจาก อันการจับหมากของ มะม่วงครับผมครับ ถ้าปีใดบักม่วงดกนี่ก็ถือว่าฝนดีเพราะว่าฝนนี่เขามาซอย ชาล้างช่อดอกบักม่วงเฮานี่เฮ็ดให้เขาติดครับผมเนี่ยฮะ เขาจะออกดอกหลายครับ เนี่ยครับผม ก็เริ่มติดแล้วครับมะม่วงก็เริ่ม อันนี้คือ ที่ออกมานี่ก็ถือว่ามีโอกาสหล่นครับผม ฮะเขาจะออกหมากมาหลายๆบาง แล้วก็ร่วงโรยครับจะมีบ่กี่ ลูกที่อาจจะรอดครับผม พ่อแม่พี่น้องครับอันถ้าเราสังเกตธรรมชาติดีๆนี่ ก็คือ เราสิรู้เลยครับว่าเดือนมกราเนี่ยถึงเดือนมีนาฝนก็มักสิตกประปรายเนาะ คือเขาก็สิทำหน้าที่ในการ ชะพวกช่อดอกมะม่วงพวก ช่อดอกต้นไม้ต่างๆครับผมที่เขาสิออกหมากออกผลนะครับ เนี่ยฮะ ซึ่งก่อนที่สิมาชาเนี่ยมันสิมีโรคก็เป็นธรรมดา คือจะมีโรคมีแมลงเพราะว่ามันเป็น คือเขาเอิ้นว่าความสมดุลของธรรมชาติครับผม แต่ละ คือแต่ละ อย่างที่สรรพสิ่งทุกสรรพสิ่งที่ ธรรมชาติสร้างมานี่ สร้างมาเพื่อให้เกิดความสมดุล อย่างโรคแมลงพวกโรคใบต่างๆอีหยังเนี่ย คือพวกโรคนี่เขามาทำหน้าที่ในการ เฮ็ดให้ใบพวกนี้ร่วงครับพวกมะม่วงร่วงหรือว่านี่ครับต้นทุเรียนผมครับผม ใบเขาก็จะร่วงฮะเนี่ยอย่างต้นไอ้เนี่ยครับผม ต้นม่อนใหญ่ผมนี่ ฮะ บลูเบอร์รี่อิหยังนี่แหละ เขาก็ร่วงฮะ พอร่วงออกแล้วปุ๊บ เราก็ปลงยอดใหม่ครับผมมีการปลงยอดใหม่ เราบางที่ก็มีแมลงมากินมาซอยคือกันครับผมมาซอยเพื่อให้ใบพวกเนี่ยมันร่วงลงให้มันเบาบางฮะ เราพอพืชเขาเนี่ยเขาหูว่าเอ้ยบ่ไหวแล้วเขาสิตายเขาต้องรักษา พันธุ์รักษาเผ่าพันธุ์ของเขาเนาะเขาก็สิเริ่มออกดอกครับผมออกดอกมาแล้วก็สิเริ่มออกหมากมา เราฝนก็สิมาประมาณมกราครับพ่อแม่พี่น้อง ฮะ มกรา กุมภามีนาก็ตกปลายเพื่อที่จะมาชะล้างแล้วก็มาให้แมลงบินมา แล้วก็มาต่อมาหยังเนี่ยครับผม ฮะ ก็สิเฮ็ดให้ มะม่วงเฮาฮึบ พวกพืชต่างๆจับหมากครับผมเนี่ยฮะบลูเบอร์รี่ผมก็เริ่มมีหมากแล้วหลังจากใบเขาร่วงครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับธรรมชาติ เขาสร้างมาเพื่อความสมดุลเด้ บางเทื่อเฮาสิไปทำลายเขาบ่ได้เด้อ เฮาต้องเข้าใจธรรมชาตินำในการเฮ็ดเกษตรบ่แม่นว่าเฮาสิ ฆ่าเขาอย่างเดียวครับผมบางเทื่อเฮาฆ่าแมลงหรือฆ่า พวกพืชต่างๆเนี่ยที่เขามาเป็นปุ๋ยมาเพื่อเกิดความสมดุลของธรรมชาติเนี่ย มันสิเฮ็ดให้ เฮาเหนื่อยครับผม ถ้าเฮาบ่เข้าใจธรรมชาติเฮ็ดเกษตรจั่งใดก็เมื่อยครับ ครับผมจัง บักแข้งผมนี่ครับ ผมก็ปล่อยให้เขาเป็นโรคไปเลยเด้ผมบ่ฉีดยาฮะ เขาเป็นตอนนี้มันสิมีห่วงพ่อหลังนี่ครับผมหลังประมาณ เดือนมีนาฝนตกมานี่ ฮะนี่แหละเดือนกุมภา ช่วงฝนมาเนี่ยครับเห็นบ่หมากเขาเริ่มดีขึ้นแล้วฮะแต่ใบเขายังเป็นโรคครับผมก็เกิดจากเพลี้ยเกิดจากหยังนี่เขาจะมาดูดน้ำเลี้ยงมันเป็นหน้าที่ของเขาครับผม หน้าที่ของพวกสัตว์ที่ธรรมชาติเขาสร้างมาเนี่ย เขาสิทำหน้าที่ว่าประมาณห่วงนี้นะเวลานี้เขาก็ต้องมาเฮ็ดให้ใบต้นไม้ร่วง ก็คือเป็นพ่อเขาช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะเขาก็ต้องมาเฮ็ดหน้าที่เขามาเฮ็ดใบไม้ คือให้ใบไม้ร่วง หลังจากนั้น ต้นไม้ก็สิมีการออกดอกครับออกดอกเสร็จ ก็สิมีฝนตกมาฮะชะช่อร่างดอกไม้หมู่นั้นเพื่อให้ติดฮะ เพื่อให้ออกดอกนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องฮะ ให้พ่อแม่พี่น้องศึกษาดีๆครับผม เฮาบ่ควรที่สิไปทำลายเขาฮะ คือ แต่ละสรรพสิ่งนี่มีหน้าที่ครับผม ถ้าเฮาศึกษาดีๆนี่ครับ เขาบ่ได้มาทำลายอีหยังของเฮาเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เฮาเองครับมนุษย์เองเป็นคนทำลาย มันบ่แม่น แมลงเพราะว่าแมลงพวก โรคพวกหยังเนี่ย เขาถูกสร้างมาครับ เพื่อความสมดุลของธรรมชาติ และก็แต่ละตัวเขาจะมีหน้าที่ต่างกันฮะผม ให้พ่อแม่พี่น้องไปศึกษาเบิ่งเด้อครับ เนี่ย ทุเรียนที่ผมปลูกไว้เนี่ย ผมก็ปลูกแบบธรรมชาติ บ่ใส่ยา บ่ใส่ปุ๋ยหยังเด้ ผมเอาแต่ฝุ่นใส่ครับผม ผมก็สิมีเนี่ย ต้นพี่เลี้ยง ผมสังเกตเบิ่งว่าใบบักยมนี่ ใบเขามันบางเนาะ มันบ่คือใบพืชชนิดอื่นนี่ใบหนา การย่อยสลายครับ เวลาเขาร่วงลงดินเนี่ย ใบบักยมนี่สิย่อยสลายได้ดีกว่าครับผม แล้วพืชเนี่ยสิเอา คือสิสามารถเอาปุ๋ยจากใบมะยมที่ย่อยสลายลงพื้นเนี่ยง่าย ผมก็เลยคิดว่าเอานี่แหละครับ ต้นมะยมเนี่ยมาเป็นพืชพี่เลี้ยงให้ต้นทุเรียนผมครับเนี่ยครับ แม้แต่ไอ้เนี่ยครับ ผักหอมเปรย์ผมเนี่ย ผมก็บ่ได้อันนี้เลยครับ ผมบ่ได้รดน้ำ บ่ได้ใส่ปุ๋ยครับ อันนี้ผมเฮ็ดแบบธรรมชาติคือกันครับผมเนี่ย เขาก็อยู่ได้ แต่นี่ผมก็มาเก็บไปทำอาหาร แต่ว่าความพิเศษของที่ว่าเฮาเฮ็ดแบบธรรมชาติคือ กลิ่นเขาสิหอมแบบธรรมชาติ แล้วมีกลิ่นฉุนครับ น่ารับประทานครับ จะบ่คือเฮาไปเร่งใส่ปุ๋ยไปบังคับเขาเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าแต่ต้นจานนี่ก็ต้นงิ้วครับผม ต้นงิ้วใหญ่ผม พอถึงเวลาปั๊บ เขาก็หล่นใบครับผม ผลิใบ แล้วก็ออกดอกครับผม เนี่ยครับ อันนี้ต้นผักติ้วผมนี่ครับ ก็เริ่มหล่นใบ ก็สิเริ่มออกหมาก เดี๋ยวผมก็สิได้ขายดอกผักติ้วอีกครับผม ผมเริ่มเข้าใจธรรมชาติแล้วก็ผมเฮ็ดเกษตรทุกวันนี้นะ ผมพยายามปรับตัวเข้าหาธรรมชาติฮะ ศึกษาธรรมชาติ แล้วก็ศึกษาจากฤดูกาล แล้วก็ฮีต 12 คอง 14 ของคนเก่าคนแก่ครับผม นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องเข้าใจธรรมชาติ สมัยปู่ย่าตายายเฮานี่ สมัยคนเก่าคนแก่เขาจะศึกษาจากธรรมชาติครับผม ฮีต 12 คอง 14 นี่ มันเกี่ยวกับไอ้วิถีชีวิตการเฮ็ดเกษตรทั้งนั้นเลย ถ้าเฮาเข้าใจว่า คือช่วงหน้าหนาวเนี่ย มันสิมีช่วงที่เขาเอิ้นฤดูใบไม้ผลิเด้ฮะ หลังจากเฮาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วปั๊บ มันจะเข้าหน้าหนาวแม่นบ่ แต่นี่มันก็สิมีโรคแมลงเข้ามาเฮ็ดให้ใบไม้ ต้นไม้ที่บางชนิดนะครับ ร่วง ร่วงเพื่อแตกยอดแล้วก็ออกดอกครับผม มะม่วงก็เช่นกันครับผม ฮะ เนี่ย มะม่วงผมปีนี้ก็ออกหมากดีครับ ผมก็เลยเอามาเสนอ แล้วก็อยากให้พ่อพี่น้องเนี่ย หันกลับมาศึกษาธรรมชาติ เฮาอย่าไปเป็นศัตรู หรือว่าอย่าคิดว่าอันโรคแมลงน่ะเป็นศัตรูของเฮา เพราะว่าหยัง คือเขาก็ทำหน้าที่ ของเขาคือกันครับผม ถ้าเฮาไปเฮ็ดให้เขาขาดสมดุล คือหน้าที่ที่ธรรมชาติมอบหมายเขามานะครับผม เขาสร้างมาเพื่อเฮ็ดการนี้ ถึงเวลาปั๊บ เขาก็สิมาเฮ็ดให้ใบไม้ร่วง มาดูดกินน้ำเลี้ยง ดูดกินเนื้อเยื่อครับ เป็นฤดูวางไข่วางหยังเขา เฮาก็ ถ้าเฮาศึกษาลึกๆ เฮาก็สิฮู้ หลังจากนั้นก็ใบไม้ร่วงปั๊บ แตกยอดขึ้นมา แตกดอก แตกดอกเสร็จ ฝนก็ตกปล่อยๆ ปลายๆ ลงมาเป็นหมาก นี่เห็นบ่ เฮาก็อยู่ใน คือมนุษย์เฮาก็มีอาหารการกินตลอด บ่มีพิษมีภัยครับผม ธรรมชาติให้มาฟรีทุกอย่าง และก็สร้างหน้าที่ให้แต่ละสรรพสิ่งเนี่ย คือบนโลกนี้ครับ ทุกคนทุกท่านเนี่ย แม้มันแมลงหรือสัตว์อยู่ใต้ดินก็ตาม มีหน้าที่เบิดครับ ผมก็ฝากไว้ อย่าไปทำลายธรรมชาติเด้อ เฮาก็ต้องอยู่ร่วมกับเขาให้ได้ เฮาอย่าไปอยู่เหนือเขาครับผม เฮาบ่ชนะเขาหรอก และผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ